HAIT Hospital Accreditation Information Technology หรือการรับรองคุณภาพระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงพยาบาล เป็นมาตรฐานที่พัฒนาขึ้นโดยสมาคมเวชสารสนเทศไทย TMI ร่วมกับสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล เพื่อยกระดับระบบไอทีของโรงพยาบาลไทย ให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล โดยกำหนดมาตรฐานไว้ 4 ระดับ ปัจจุบันได้พัฒนาต่อยอดจาก HAIT เป็น HAIT Plus HAIT Plus เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก HAIT เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นมาจาก HAIT เพื่อให้ครอบคลุมและตอบสนองต่อความท้าทายด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบัน โดยเน้นที่การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลสุขภาพผู้ป่วยเป็นหลัก มาตรฐาน HAIT นี้เป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาระบบไอทีของโรงพยาบาลให้มีประสิทธิภาพปลอดภัยและเชื่อถือได้ การนำมาตรฐาน HAIT มาใช้ช่วยให้โรงพยาบาลยกระดับคุณภาพมาตรฐานการบริการด้านสุขภาพ และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ป่วย และการขอรับรองมาตรฐาน HAIT จะต้องผ่านการประเมินจากคณะผู้ประเมินของสมาคมเวชสารสนเทศไทย TMI การประเมิน HAIT มีเกณฑ์การประเมินครอบคลุม 7 ด้านหลักตามกรอบการพัฒนาคุณภาพ เทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาล HITQIF โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ได้นำ HAIT มาเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนำมาพัฒนางานแบบ Digital Transformation โดยวิเคราะห์เชื่อมโยงแผนยุทธศาสตร์ทั้งในด้านงบประมาณด้านพัฒนากระบวนงาน ด้านการบริหารทรัพยากร ด้านการจัดการกลุ่มโรคสำคัญ และปัจจัยแห่งความสำเร็จที่เน้น Clinical Success Factor รวมถึงมีแผนรองรับและตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินทางเทคโนโลยีและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ได้ดำเนินการตามกรอบการพัฒนาคุณภาพ 7 ด้าน โดยการจัดตั้งคณะกรรมการ ประกาศนโยบายกำหนดระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้บริหารผู้ใช้งานและแอดมินมีข้อกำหนดการใช้ข้อมูลสารสนเทศ รวมถึงความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลตาม PDPA เช่น ระเบียบการนำข้อมูลผู้ป่วยสื่อสารในกลุ่มวิชาชีพ มีการให้ความรู้ความเข้าใจกับบุคลากร ทั้งมีการประเมินผลความรู้ความเข้าใจของบุคลากร และพัฒนาให้เกิดความรู้ความเข้าใจครอบคลุมครบถ้วน มีการจัดทำแผนรองรับและตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ รวมถึงการซักซ้อมแผน ทั้งนี้ได้ดำเนินการวางแผนตรวจสอบเจาะระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงพยาบาล โดยประสานงานกับศูนย์ไซเบอร์กองทัพบกเพื่อตรวจสอบช่องโหว่ด้านการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ และได้เข้ารับการตรวจประเมินผ่านการรับรองคุณภาพ HAIT ระดับ 1+ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 การรับตรวจสตนของโรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการสำนักงานตรวจสอบภายในทหารบกเข้าดำเนินการตรวจสอบติดตามผลการตรวจสอบภายใน การควบคุมภายใน การตรวจสอบทางการเงิน การตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎระเบียบในห้วง 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 และตรวจสอบการบริหารเงินรายรับสถานพยาบาลในห้วง 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ซึ่งในปี 2565 โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์มีการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าครองชีพชั่วคราว ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม และค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลาเกินสิทธิ์ จึงได้พัฒนาระบบงานโดยชี้แจงให้บุคลากรทราบพร้อมให้ตรวจสอบการเบิกจ่ายของตนให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบราชการ และมีการตรวจสอบภายในตั้งแต่หน่วยปฏิบัติจนถึงหน่วยเบิกจ่าย จนได้รับคะแนนผลการประเมินการตรวจสอบภายใน 4.00 ในปี 2566 และปี 2567 พ่วง 2 ปีติดต่อกัน